ไว้ หาดใหญ่กำลังจะตกมืดครึ้มเลย ใช่ น้ำก็อย่างนี้แหละค่ะน้ำบ่อปลา น้ำบ่อปลาก็จะสีประมาณนั้นช่างมัน เราแค่ต้องการ feeling สระไว้เลี้ยงปลา สระไว้เลี้ยงปลา feeling feel ใจ พี่มอม พี่มอมเออนั่งลงลูกนั่งลง เออเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านนะมอมนะมอมเฝ้าบ้านนะลูก มอมเฝ้าบ้านนะ มอมเฝ้าบ้าน ตุ๋ยไม่ได้มาค่ะเพราะว่า ดิฉันมาตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเพราะว่าช่างเขานัดมาดูมาดูงานประปาค่ะงานท่องานวางท่อ ท่อน้ำในห้องน้ำท่อน้ำดี แม่เขาจะต้องมีแบบ มีแบบ มีท่อน้ำท่ออะไรเขาก็วาง ช่างช่าง ช่างประปาเข้าค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ช่างไฟก็จะเข้า ช่างไฟก็จะเข้า แต่พรุ่งนี้รู้สึกมีงานบรรยายที่ระยองนะคะช่วงเย็น มีงานบรรยายที่ระยอง ช่วงเย็นๆต้องไปทำงานก่อนพรุ่งนี้ ทำบ้างหยุดบ้างอยู่บ้านบ้างทำงานบ้างค่ะสลับสับเปลี่ยนกันไป ห้องน้ำต้องมีค่ะห้องน้ำชั้นบนมีสองห้อง ห้องน้ำข้างบนมีสองห้องข้างล่างมีสองห้องค่ะ ห้องน้ำทั้งหมดมีสี่ห้องห้องน้ำมีสี่ห้อง ห้องน้ำมีสี่ห้อง ห้องน้ำมีสี่ห้อง บนสองล่างสองมันต้องมีค่ะข้างบน เวลาเราแบบ เพราะการเดินลงมาข้างล่างก็เป็นเรื่อง อันนี้อยู่ การเดินลงมาข้างล่าง นี่ไงงานท่อทุกคนนี่ นี่งานท่องานท่อกำลังแบบ อันนี้ละงานท่อกำลังแบบ เดินเดินงานท่องานท่องานใจ ช่างเขาเก่งนะ ช่างเก่งเก่งเก่ง ช่างเดี๋ยวนี้เขาแบบยอมรับเลย เก่งมาก เก็บหน้างานเรียบร้อย อันนี้เหมือนทำอะไร เป็นคานเหรอ น่าจะเป็นคานนะ เป็นคานแล้วก็เทคอนกรีตตรงไหนอะ เขาเทใส่ตรงไหนวะ เขาเอาคอนกรีตใส่ตรงไหนวะข้างบนเหรอ ฝนตกค่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมปล่อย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 เนี่ย ปล่อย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 นี่คือฝนตกนะ เนี่ยเทคาน เทคานนะ อีกสองวัน ช่างบอกว่าอีกสองวันก่อเสร็จ อีกสองวันก่อเสร็จค่ะอีกสองวันก่อเสร็จ ก่อเสร็จก็งานไฟจะเข้าแล้วก่อน ก่อนฉาบก็จะเป็นงานไฟเดินไฟละ ตอนนี้งานน้ำงานท่อกับงานไฟกำลังมาละ นี่เดินท่อ เดินท่อเดินไฟใช่ไหมป้าชื่น โหอุตส่าห์ซื้ออันนี้มาว่าจะ ว่าจะทำอันนี้จะป้าชื่นเอ้ย อุตส่าห์ซื้อเมล็ดผักกาดมา ว่าจะปลูก ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดจะเพาะข้าวโพด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเพาะดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งทำ ซื้อข้าวโพดมา ซื้อเมล็ดข้าวโพดมาแล้วก็ซื้อไอ้ตัว ไอ้ ตัว กระถางเพาะ เพาะมา เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้ามันโตแล้วก็จะไปลงดินตรงนู้น ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพด สบายใจจังสบายใจค่ะ อยู่บ้านสบายใจที่สุด ซื้อข้าวโพดมา ซื้อข้าวโพดมาจะประชื่นข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด จะปลูกข้าวโพด ได้กินหรือเปล่าไม่รู้แหละปลูกปลูกไว้ก่อน ได้กินหรือเปล่าไม่รู้ปลูกเอา feeling ค่ะปลูกเอา feeling ได้กินหรือเปล่าช่างมัน <laughs> ปลูกเอา feeling ไปก่อน น่าจะเป็นข้าวเหนียวนะ น่าจะเป็นข้าวเหนียวนะ แต่ดิฉันชอบกินข้าวโพดข้าวเหนียวนะรู้สึกมันอร่อย ปลูกผักกูดไว้เก็บยอดกิน ปลูกผักกูดไว้เก็บยอดกิน ฝนตกเนี่ยไม่งั้นก็พาเดินละ ฝนมันตก แหมมาตั้งแต่สามโมงฝนเสือกไม่ตกพอแบบแขกกลับไปหมดแล้วฝนตกก็เลยเดินไม่ได้เลย <coughs> ปลูกลงดินเลยเหรอมันเป็นเมล็ดพันธุ์นะมันจะขึ้นเหรอหว่านเอาเงี้ยเหรอ มันเป็นเมล็ดพันธุ์นะ มันจะขึ้นปะล่ะ มันเป็นเมล็ดน่ะมันเป็นเมล็ด อะ เมล็ดที่เขาตามเขาขายร้านตามร้านเกษตรอะที่มันเป็นถุงๆอะ มันจะขึ้นเหรอ ไม่เชื่อป้าชื่นหรอก ขึ้นเหรอ ฮ่าฮ่า ขุดหลุมปลูกเหรอ เออ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ขุดหลุม เออเหรอ เฮ้ย วันนี้มันวันนี้มันมืดค่ำซะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้จะจัดการ เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะลองปลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองปลูกนะจ๊ะอืม เนี่ยหน้าฝนน่าจะขึ้นง่ายอยู่ หน้าฝนน่าจะขึ้นง่ายอยู่ เออ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน เลี้ยงจระเข้ ขุดหลุมกบ ให้แถวเรียงกัน เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ วันนี้ไม่ทันละ ระวังแต่นกจะมากินเมล็ดเออนกเอี้ยงเยอะซะด้วยสิสระน้ำดิฉันนกเอี้ยงเยอะมาก สระน้ำดิฉันน่ะนกเอี้ยงเยอะเยอะเยอะ สระน้ำนกเอี้ยงเยอะมาก สวยสวยต้นไม้ แช่น้ำก่อนให้มีหน่อขึ้นนิดนิด โอเค โอ้ยผู้รู้เยอะเหลือเกิน ผู้รู้ผู้อะไรเยอะเหลือเกินคนแนะนำก็เยอะเหลือเกินมาช่วยปลูกหน่อยสิขี้เกียจ <laughs> ไม่ต้องแช่น้ำเออเอา คนหนึ่งบอกแช่คนหนึ่งบอกไม่ต้องแช่ หัวจะปวด อืม คนหนึ่งบอกแช่คนหนึ่งบอกไม่ต้องแช่เออ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีแต่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเต็มไปหมด น่าเบื่อ อืม เนี่ยนกนกนกนางแอ่นนกนางแอ่นบินเต็มเลยนกนางแอ่นบินเต็มเลย เอฟ ซี แพรรี่ ไม่ต้องแช่ค่ะคุณมะขามบอกไม่ต้องแช่ค่ะ เป็นแม่ค้าข้าวโพดค่ะไม่ต้องแช่เอออ่ะดิฉันเชื่อแม่ค้าแล้วกัน แม่ค้าข้าวโพดบอกไม่ต้องแช่ค่ะ เออรู้เรื่องบ้าง <laughs> เฮ้ยเหนื่อย ปลูกกินประจำเออ เป็นเกษตรกร นี่เดี๋ยวพาไปดูซื้อมานี่เป็นอย่างนี้ แต่วันนี้มืดแล้ววันนี้ไม่ปลูกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปลูกวันนี้ไม่ปลูกแล้วเดี๋ยวพาไปดู นี่นี่เป็นอันนี้ อึ๊บกลางร่มก่อน นี่ซื้อแล้วก็ซื้อปุ๋ยมา ซื้อปุ๋ยมาใส่ต้น อะไรนะ ซื้อปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ ใส่ไปแล้ว นี่ นี่นี่ นี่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  นี่จ้ะอึ๊บ อันนี้ นี่นี่นี่ อันนี้มะเขือ มะเขือเอาไปหวานๆก็น่าจะขึ้นไหม แล้วก็อะไรเนี่ย เออ เอ้ยเอาแล้วข้าวโพดฉันล่ะ อ่าสรุปไม่มีข้าวโพดไม่ได้เอาข้าวโพดมาเหรอ ตะไอ้ตะล่ะข้าวโพดกูไรตะ อ้าวข้าวโพดหาย ไม่มีค่ะสรุปไม่มีข้าวโพด อ้าวฉันว่าฉันหยิบมาเดี๋ยวอยู่นะ สรุปไม่ได้เอามาค่ะ ไม่มีค่ะสรุปมีแต่มะเขือค่ะ สรุปมีแต่มะเขือค่ะ เดี๋ยวสั่งเอาจากใน TikTok ก็ได้ เดี๋ยวสั่งเอาจากใน TikTok ก็ได้ มะเขือเพาะก่อน อืมรู้มากอีกแล้ว ป้าข้างบ้านแนะนำกันเก่งเหลือเกิน มีคนบอกว่ามะเขือเพาะก่อน อืม เนี่ยซื้อมาสองอัน อ่ะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะ พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้เราจะมาเพาะมะเขือกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวให้ตะมันทำพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้มันมาให้มันมาใส่ ที่บ้านปลูก ที่กินกินที่ปลูกถูกต้องค่ะปลูกที่กินกินที่ปลูกถูกต้องเลย อยากกินอะไรก็ปลูกมันไป อยากกินอะไรก็ปลูกปลูกไป ปลูกได้ก็ปลูกปลูกไม่ได้ก็โยนทิ้งไปคุณผู้ชม อืมนี่ซื้อปุ๋ยอันนี้มา นี่ซื้อปุ๋ยนี้มาเนี่ยปุ๋ยตาแมวแมวเงิน ปุ๋ยตาแมวเงิน ปุ๋ยตาแมวเงินก็นี่ไงดินก้ามปูนี่ไงนี่ไงดินก้ามปูนี่ไง นี่ไง นี่ดินก้ามปูเห็นไหมคะคุณพี่ ดินก้ามปูค่ะเห็นไหม เออ อ้าวเหรอ อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองทำเดี๋ยวลองทำ เดี๋ยวลองทำนะ ชีวิตจะเป็นเกษตรกร อืมอยากเป็นเกษตรกรนะอ้าว อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไงปุ๋ยคอกดินคอก ปุ๋ยคอกดินคอก อืม ใส่ลงไป อืมอืมอืม อืม แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนใจเย็นๆนะ อย่าปาก อย่าปากนะไม่ต้องปากดูเฉยๆพอ ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้ารู้เยอะมาทำเอง นี่ นี่ ถูกเปล่าวะ <laughs> ถูกเปล่าวะ ถูกแหละ ไม่เป็นไร เกษตรกรมือใหม่ ไม่มีผิดถูก อ้าวทีนี้แหละ จับมันลงไปเลย เอาพันธุ์ไหนดีวะเนี่ย อืมพันธุ์ดีคุณภาพเด่น เดี๋ยวดูซิเมล็ดมันเป็นยังไงวะ โหเมล็ดมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เมล็ดมันเป็นอย่างนี้เหรอ ใส่มากกว่าหนึ่งอันได้ไหมอ่ะ ทุกคนใส่มากกว่าหนึ่งเมล็ดได้ไหม ใส่มากกว่าหนึ่งเมล็ดได้ไหมคะ มันจะรอดไหม อืม เมล็ดมันเยอะอ่ะ อ่าเดี๋ยวปลูกใส่อันนี้บ้างแล้วก็ แล้วก็ดิฉันจะเอาไปไปหว่านบ้างนะ ดิฉันจะลองปลูกแบบธรรมชาติดูซิว่ามันจะขึ้นไหม เอาใส่นี่สักถุงหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกถุงหนึ่ง ลงไปลงไปอยู่ข้างล่างนะ ไปลงไปอยู่ข้างล่างไปไป เออไป ไป ลงไปอยู่ข้างล่างเลย อืม ทุกคนมันจะขึ้นไหม ใส่เยอะไม่สมบูรณ์ ไม่ต้องรู้ดีหรอก สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา มันอยากเกิดอยากโตก็เรื่องของมัน มันเป็นหน้าที่มันที่มันต้องเติบโต อ้าวเนี่ยใส่ลงไป นี่นะคะเกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรมือใหม่นะคะเกษตรกรหัดปลูกค่ะที่จริงก็ต้องมีที่คีบนะ เขาต้องซื้อที่คีบแล้วก็มาคีบใส่ลงไป แต่ดิฉันแบบ เกษตรกรมือใหม่ค่ะ อ่ะอ่ะเม็ดเดียวพออย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันไม่สมบูรณ์โอเค อ่ะใส่ไป ห้าเม็ดแล้วกัน ห้าเม็ดแล้วกันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ช่างมัน อืมเผื่อมันตายไง ปลูกชดเชยเผื่อมันตาย เผื่ออันนู้นอันนี้มันตาย จะได้อันนู้นอันนี้ไปช่วยอ่ะอ่ะปลูกแค่นี้พอถือว่าเป็นแปลงทดลองค่ะแล้วเราก็เอา ไปตั้งไว้ให้มัน ให้มันอยู่ตรงที่ฝนมันตกรดได้ อืม เนี่ย โอเค ที่เหลือเอาไปหว่าน ที่เหลือหว่านเลย ไม่ต้องปลูกให้เสียเวลา มาขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นมาพิสูจน์กัน ขึ้นไม่ขึ้นรอดู นี่แหละ อืม นี่แหละ พระได้จัดสรรแล้ว พระได้จัดสรรแล้ว ขึ้นไม่ขึ้นรอดู อึ๊บ เดี๋ยวก่อน ทุกคนใจเย็นนะ ขึ้นไม่ขึ้นรอดู ไปเดี๋ยวดิฉันจะพาไปหว่านตรงโน้น โอ้โหถุงใหญ่มึงให้มานิดเดียวเองอะ ถุงใหญ่ให้มาเล็กมานิดเดียวเอง ไปทุกคน เราไปหว่านเราไปหว่านพืชกัน เราไปหว่านพืชกัน <laughs> มีคนบอกขาดจะรอดู ไปเราไปหว่านพืชกัน ขึ้นอยู่แล้วใช่มันต้องแบบ ดูซิมันจะขึ้นไหม เรามาลุ้นกัน ไปอันนี้เราเป็นเทพี เราเป็นพญาแรกนานะคะเราจะเอา เราจะเอาต้นอันนี้มาหว่าน เราเป็นพญาแรกนาค่ะไป หว่านไว้ตรงนี้แหละ ขึ้นไม่ขึ้นรอดู อ่าโอเค รั้วกินได้ค่ะถูกต้อง หว่านละ ลงอะไร <laughs> ทุกคนรอดู ปลูกไปแล้ว ปลูกไปแล้ว วิถีชีวิตเกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรมือใหม่ ให้กำลังใจดิฉันด้วยเกษตรกรมือใหม่ เขาจอเข้าใจนะ โรยไว้แบบนั้นใช่ค่ะ โรยไว้แบบนั้นเลยเพาะไว้หนึ่งเพาะไว้หนึ่ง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 อันหนึ่งอันแล้วก็โรยหนึ่งถุงเพาะหนึ่งถุงโรยหนึ่งถุง มาดูกัน คนมือเย็นปลูกอะไรมันต้องขึ้นสิ คนเรามันมือเย็นนะปลูกอะไรมันต้องขึ้น เดี๋ยวรอดู แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะอยู่ตรงนี้กันไปก่อนนะล้างมือก่อน คนมือเย็นปลูกอะไรมันต้องขึ้น อืม แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เออเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนมืดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บอันนี้ก่อน มืดเร็วจังเลยอ่ะทุกคน ทำไมมันมืดเร็วเร็ว อืม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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  หน้าฝนเออมันมืดเร็วจังอ่ะ มันมืดเร็วจัง ปลูกแบบไม่ตั้งใจจะงอกดีใช่ปลูกทิ้งปลูกว่างไปเลย ดิฉันเอาปุ๋ยมาใส่เดี๋ยวดูก่อนใส่หมดทุกต้นยังวะ ดิฉันเอาปุ๋ยมาใส่ ต้นนี้ไม่ได้โรย แต่ต้นนี้โรยไปละ นี่ต้นนี้โรยไปละ โรยมันหน่อย ให้มันดูแบบชุ่มชื่นนี่โรยไปละโรยไปละ ดูสิมันจะงอกงามดีไหม ถ้ามันอยากเจริญเติบโตมึงต้องสู้นะ ถ้ามึงไม่สู้มึงก็ตายไปซะ จะได้เอาต้นอื่นมาปลูกแทนที่จริงดินตรงนี้มันไม่ใช่ดินแดงเลยเนี่ยมันเอา มันเอามันไม่ใช่ดินแดงสำหรับปลูกพืชนะมันเป็นดินหินแข็งมากเลยเนี่ยเอามาลงเนี่ย มันคนละหินคนละดินกันเลยเนี่ยมันจะขึ้นไหมเนี่ยต้นไม้ที่ฉันโอ้ คนเอาดินมาลงก็ไม่ เวลารดน้ำจะจำได้ไหมจำไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องรดค่ะเพราะฝนตก ตอนนี้ไม่ต้องรด <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องรดค่ะเพราะว่าฝนฉ่ำมาก ฝนลงดีมาก พูดซะน้อยใจเลย ก็จริงอ่ะถ้าไม่ขึ้นก็ โอ้ยอยากกินส้มตำว่ะ อยากกินส้มตำจะหาที่ส้มตำที่ไหนกินได้ตอนนี้ ฝนตกแบบนี้ริมอันนี้ก็ไม่ขายแน่เลย ริมเลไม่น่าจะขายแล้วฝนตก มีพันธุ์ผักกรูดด้วยเออเดี๋ยวค่อยเอามาปลูกค่ะทุกคน อย่าเพิ่งแนะนำหลายอย่างนะคะเพราะว่า มันไม่มีอุปกรณ์นะสิทุกคนมันไม่มีเครื่องเครื่อง ถ้าฝนไม่ตกก็ไปซื้อละอยากกิน ไปซื้อแถวหาดอันเนี้ย อะไรนะ เออถ้าจะปลูก ไว้ทานใช่ใช่ ดินที่เอาลงตรงนั้นนะมันเป็นดินมันเป็นหิน หินแข็งค่ะมันปลูกอะไรไม่งามหรอกตรงนั้นอ่ะ มันเอามากบหน้าดินดิฉันหมด ไป ทุกคน ไปไป ใครจะกลับบ้านเป็นเพื่อนดิฉันบ้าง ใครจะกลับบ้านเป็นเพื่อนดิฉันบ้างไปเข้าสู่หมวด เข้าสู่หมวดอันนี้ละ เข้าสู่หมวด กลับบ้านกัน เดี๋ยวร่มอยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋อนี่ เออมืดไปหมด ไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะจ๊ะใจเย็นๆเด้อ อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนู่นนี่นั่น ไป โอ้โห จะกลับยังไงวะเนี่ย ทุกคน ดิฉันจะกลับยังไงเนี่ยฝนตก อึ๊บ โอ้โหเปียก เดี๋ยวนะ